เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที ศบคแจ้งจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ตามความต้องการบุคลากรทางการแพทย์ยืนยันโปร่งใสขณะบริหารจัดการเตียงสีเขียวสีเหลืองมีอัตราการรอเตียงลดลงย้ำยาฟาวิพิราเวียมีเพียงพอเพิ่งนำเข้าเจ็ดสิงหาคมอีก สองล้านห้าแสน แคปซูล สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีอนุทินแจงเตรียมออกพรก.จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิดสร้างความมั่นใจผู้ปฏิบัติงานโควิดไม่ถูกฟ้องร้อง สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีเฉลิมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่กังวลอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านพุ่งเป้าคณะกรรมการนโยบายยางแห่งชาติยืนยันทำตามกฎหมายพร้อมเร่งกระจายผลผลิตสินค้าเกษตร สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีสอท.เผยดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนกรกฎาคมแตะ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ลดลง สี่ เดือนติดต่ำสุดในรอบ สิบสี่ เดือนเหตุโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีกทม.แจ้งผู้ลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนผ่านไทยร่วมใจที่ถูกเลื่อนรอบวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบหก กรกฎาคมเริ่มฉีดใหม่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ใน ยี่สิบห้า จุดฉีดส่วนผู้ที่มีคิวนัดหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปรอวัคซีนรอบใหม่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup